เอ้ยกูก็มองกูไม่มองอันนี้
ลูกสัตว์อะ
เออสัตว์หรือแมลง
ปกติอะเวลาเราจะกินสัตว์ใหญ่โตอะ ที่เป็นไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร สัตว์ใหญ่อะ
สัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็ก
ไม่สัตว์ใหญ่
ฉลามกินปลาใหญ่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก
สิ่งย่างของสัตว์ใหญ่เรียกว่าอะไร
ผนังหนัง กัดกัดกัดแทะ
อันนี้คืออะไร
หนัง แขน
ข้างในหนัง
เนื้อ
ถูกต้องอย่าเพิ่ง
เนื้อใน
เวลาไปทะเล
เนื้อทะเลเนื้อปลาเนื้อ
ทะเลที่มันแห้งๆทะเลแห้งๆทะเลเป็นเม็ดเม็ด
เนื้อแห้ง
เม็ดเม็ดเม็ด
ทะเลทรายเนื้อทราย
ถูกต้อง มี มันก็ตัวผู้มีใหญ่มาก
กวาง
แล้วก็อยู่ในแบบต้นไม้มันแบบบุ่มบ้อมมากถูกต้องเชี่ยไปมึงเก่งว่ะ
กวางป่า
อันนี้คือแบบเวลาเขาจะล้อกันว่าแบบ
เสือแม่เสือดาวยั่ว
แบบ กาบกาบ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
กาบ รู้ เห็นไหมอีซี่ว่ะ คือไข่ของมันเนี่ยชอบเอามาทำใส่กระทะเล็กๆแล้วกิน
ไข่กระทานกกระทานกกระทา
ถูกต้อง เชี่ย
ลิงอุรังอุตัง
ใหญ่กว่าปกติก็
ลิงชิมแปนซี
ใหญ่ ใหญ่มาก
ลิงคิงคอง
มากกว่า
มันชื่ออะไรวะอ้าวมันคืออะไรอ่ะกูลืมอ่ะกอซิลล่า
อะไรอะกอริลลา
หมดเวลาเหรอ
เออแล้ว
ห้ามมองนะ
โอเค
เอิมไอ้มุ้ยมึงอ่ะ
ไหนเอา เอ๊ะ
เออ เข็มกับอะไร
ได้
เออ มึงได้0 คะแนน อันนี้คืออะไร
กระดูก
ทำไมง่ายอะเวลาไอเนี้ยนั่งอะไร
เก้าอี้
เออ
อะไรอ่ะ
อันเนี้ยเวลาขับรถเราต้องใส่
หมวกกันน็อก ไม่มันง่ายอ่ะ แล้วความเจอสายเมื่อกี้
เวลาเข้า แล้วคือเวลาเข้าห้องต้องใส่เออ
กุญแจ พวกมันง่ายไปอ่ะ
เวลาวาดรูปอ่ะต้องมีต้นต้องมีไอ้สีเขียวตลอดอ่ะ เวลาวาดรูป
กระดาน
ไม่เวลาวาดรูปจะมีสีเขียวๆแล้วมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับพืชอ่ะ พืชอ่ะพืชเออ
ต้นไม้
เวลาอ่านหนังสือจะต้องจุดอะไรไอ้เวลาอ่านหนังสือต้องเปิดอะไร
เปิดหนังสือไง
ไม่ใช่เวลาอ่านหนังสือต้องเปิดอะไรแบบว่าอุ้ยอ่านหนังสือตอนกลางคืนเปิดอันนี้หน่อยละกัน
เปิดไฟไฟตั้งโต๊ะ
ไม่
ไฟสว่าง
พูดให้มันดูดีหน่อยดิแบบเออเดี๋ยวเปิด
โคมไฟ
เออ
ไม่เอาดูดิ กำไล
ไอ้ที่แบบ
ข้อมือนาฬิกา
กำไรข้อมือ เออแบบเวลาแบบถ่ายแชร์แชร์แชร์แล้วมันจะไปอยู่ในไหน
รูปภาพ
แบบรวมกันเยอะๆเขาเรียกว่าอะไร
โฟโต้แกลเลอรี่
คล้ายๆแกลเลอรี่แต่ว่าแบบมันเรียกภาษาไทยอะ แบบรวมกันหลายๆรูปแบบว่าเออแบบอันนี้ใส่เกี่ยวกับเรื่องนี้หมดเวลาอัลบั้มรูป
เริ่มละ มาเสิร์ฟเข้ามาหน่อยโอเคโอเค ทำไมมึงได้แต่คำยากๆตกอะไรลำบากตก
ตกอะไรพอโจร
ไม่ตกอะไรลำบาก
ตกยากลำบาก
ไม่ตกอะไรลำบากตกตื้อตื้อลำบาก
ตกไม้ตกน้ำตก
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
กรรม
ตก
ตกกรรมลำบากตกระกรรมลำบาก
โอเคละกำแล้วก็แบบ
ระกรรม
ที่มึงชอบกินมากน้ำตาลมันทำไม
หวานระกำหวาน
เออโหแต่ละคำนี่น่ายากชิบหาย
กูรู้แต่ละอย่าง
มะละกอเฮ้ย อ่าเป็นสิ่งที่ พูดไงมันง่ายวะมีแบบว่า เอาไปจิ้มกับน้ำปลาหวานอะ
มะม่วงมะม่วงแรดมะม่วงอกร่อง
เออไม่มีร่องให้อกนะแต่ก็ เป็นลูกที่แบบว่าลูกมีแบบเปรี้ยวๆนิดนึงลูกลีลีนิดนึงแล้วก็แบบมีผลหน่อยๆเก็บจากต้นที่มึงเคยไปขโมยแดกอะขโมยแดกที่โรงเรียนอะ
องุ่น ปะ ไอ
ที่โรงเรียนอะตรงสวนอะตรงสวนอะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่เอ้ยไม่ใช่มะไอ
ลูกอะไรใช่แบบเออ
ไอหม่อนลูกหม่อน
ที่แต่ละคำ
กล้วย กล้วยน้ำว้ากล้วย
เออ ข้ามได้ปะที่อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก หูกลิ่นมันแรงมากชอบคือชอบไม่ชอบคือถูกต้อง
ทุเรียน
เฮ้ย U R คือแบบ U มาจากหมดเลย
ต่อไปมันจะได้เล่นเริ่มยากขึ้นแล้ว สรุปมึงของมึงเป็น กูชอบกินข้างในเป็นสีขาวมีเม็ดเยอะๆเหมือนงาดำ
ลิ้นจี่
เหมือนงาดำเมล็ดมันน่ะ
แก้วมังกร
เออ เออเป็นแบบมันเป็นป้อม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 สี น้ำตาลเนื้อมันเป็นป้อมป้อมสีน้ำตาล
มะขาม
ลูกพวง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 เออแล้วก็เออ
องุ่นวิทย์ เออ
อันนี้
องุ่นดำ
สีอะไร เออเออ อืมเปรี้ยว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 จิ้มกับ
มะนาว
ไม่ใช่เปรี้ยวเปรี้ยวจิ้มกับน้ำปลาหวานเออแล้วก็อันนี้คืออะไร
มะม่วง น้ำหวาน
น้ำไม่น้ำใช่แต่ว่าเออ
น้ำดอกไม้ กระโดดน้ำปลาหวาน
อุ้ยอันนี้เป็นแบบว่าลูกสีแดงกัดแล้วจะกรอบๆ
แอปเปิ้ล
เออแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นที่เด่นๆภูเขาอะไร
แอปเปิ้ลฟูจิเชื่อไปมึงไม่ได้กระโดดสะพานในการต่อ
แล้วก็ลูกอะไรเล็กๆถูกต้นแล้วเขาชอบบอกว่าผู้ใหญ่ชอบเอาก้านมาตีเด็ก
มะยม
เออ
เชื่อมึงไปง่ายมาก
ลูกกลมสีไอ้กูสีมันไม่ได้สีมันเป็นชื่อเออ
ส้ม
เออถ้าเป็นประจำเดือนห้ามกินผลไม้อันนี้
มะพร้าว
มันไม่ใช่ มึงรีบอ่ะ เวลาไหว้คนจีนจะชอบมีผลไม้นี้เป็นสีเหลือง
สาลี่
เออแต่หมดเวลาก่อน หอย
แล้วแบบว่า
หอยขมหอยหวานหอยหลอด
มันจะเป็น feel แบบว่าม้าแหละ มาเออ
ม้าลายม้าน้ำ หอยน้ำหอยม้าน้ำหอยลาย
เออหอยมาเหรอ เนี่ยเพลงไม่ติชิโร่อะที่มึงบอกว่ามึงไม่รู้จักได้ยังไงอะ
อ๋อค้างคาว
เออ อ๋อ
วัว
ใช่จริงอะตัวเล็กมากๆมึงชอบมี
มด
เออ
กอริลลาคิงคอง
ปีเออที่เขา มาค่ะ
ต้องใหญ่ด้วย
เดินช้าๆ
เต่าเต่าตื่นตูม สล็อตอะไรหอยหอยช้า
หอยเดินช้า
หอยเต่า
หอย หอยเจ้า
หอยสล็อต
หอย หอยเดินช้า
หอยเดินช้าเช่นหอยสล็อต
เวลาเดินแล้วมีเมือกอ่ะเวลาเดินแล้วมี
หอยทาก กูนึกว่าช้าของมึงคือหมายถึงชื่อสัตว์เฮ้ยลิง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 ชะนี
เออ จะนี้ ว้ามีแผงคอ
สิงโต มีไหน
เอ้ย นายน่ะมันเป็นเดียวดายอย่างนั้นเหรอ
มาไปเดียวดาย มาไปเดียวดาย เงียบ
อยู่บนแบบอยู่บนแปะอยู่บนกำแพงแล้ว
อ๋อจิ้งจก
เออ อยู่ทะเลทรายมีแบบพิษที่แบบเลยอะ แมงป่อง
อ๋ออุ้ยได้11เลยนะเว้ย
กูอยากรู้อ่ะหอยสล็อตคืออะไร
ก็มึงบอกว่าเดินช้าๆเดินช้าๆคือนึกว่าหมายถึงสัตว์ที่เดินช้าๆกูไม่ได้คิดว่าหมายถึงว่าไปขยายหอยว่าหอยช้า
ตั้งแต่หอยเต่าแล้วนะ ทุกคนฟังนะ กูบอกว่าหอยเดินช้าๆคำตอบแรกออกมาคือหอยเต่า
ไอ้
กูก็บอกว่าไม่เดินช้าๆหอยอ่ะหอยเดินช้าๆหอยสล็อต
ไม่คิดว่าสัตว์ที่เดินช้าๆแต่ไม่คิดว่าไอ้ที่มันขยายคือหมายถึงไปขยายหอยไงไอ้ช้าอะ อันนี้ต่อไปเดี๋ยวมึงเล่นเดี๋ยวมึงรู้เล่นสัตว์แต่มันยากผลไม้มันง่ายเว้ย
หอยสล็อตแปลก อ่าอันนี้แค่ความรู้แบบเลย
อุ้ยตัวเล็กๆชอบอยู่ในแอปเปิล
นอน
เออ เอิม999เด็ก ทำไมมึงง่ายง่ายแต่โอ้โหยชอบทำหน้าแบบ เหมือนแก เฮ้ยกิ้งก่ากิ้งก่ากับไอเนี่ยมันเหมือนกันอะ
นี่คือ
ไม่ใช่กิ้งก่ากับ
ตัวเหี้ยอะไร
กูว่า เออตัวเหี้ยตัวเล็ก
อ้าว
เออมันคือ <laughs> มีหนามเยอะๆตรงหลังหนามเยอะตรงหลังเราชอบพ่นเออ
แม่น
แบบแล้วแบบขวิดสีแดงขวิดแบบแผ่นสีแดงแบบเวลาแบบมีโชว์แล้วเราจะเอาสีแดงมา
กูจำชื่อมันไม่ได้อะอะไรวะ
โอ้ยมึงต้องจำชื่อมันได้
มันชื่ออะไรอะ กิงกล่องเหมือนกัน
แบบ มันโอ้ยมึงกระทิง
อ๋อเออ
เอ้ยแบบขาเยอะแล้วเดินไวๆแล้วชอบมีพิษแล้วมึงอะชอบฆ่ามันไม่เหมือนกันแต่มีพิษแรงกว่า
กิ้งกือ ตะขาบเออ
ต้องทำหน้าแบบมอมอมอแบบเวลาโง่อะ
บัวไอ้ไฟมอเลยนะ
เออ โง่คืออะไร อุ้ยที่อยู่ในขนมอะที่อยู่ในขนมที่เป็นแบบว่าช็อกโกแลตอะอร่อยถูกใจอะที่มันเป็นขนม <laughs> เป็นขนมแล้วมันเป็นแบบมีหูอย่างเงี้ยเป็นขนมที่มันเป็นรูปสัตว์ตัวสีเทาๆอะแล้วมันแบบชอบนอนอะ เออกูพูดไม่ได้มันคือวอลล่าเฮ้ยไอเนี่ยที่มันเป็นแบบเออช่างมันเถอะ จริงๆอะมึงหลุดตั้งแต่จิ้งเหลนแล้ว มึงหลุดตั้งแต่จิ้งเหลนแล้วกูว่าไม่ได้ว่ะไม่ได้ กูว่าไม่ได้ กูว่าเปลี่ยนดีกว่า
อะไรใจให้มึงทำได้อย่างเงี้ย